บ่ทันได้อยู่นี่
ครับ สวัสดีครับ ผมตุ๋ยมงคลชัย วันนี้อยู่ที่ไร่ผักพายนะครับ ของคุณพ่อ พ่อหยังกับพ่อ
พ่อปอง
พ่อปองของเรานี้เอง ใกล้นิดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไร่เงินแสนของเรานะครับ แค่ปลูกแค่หนึ่งงาน 100,000 นะครับ หนึ่งงาน 100,000 พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนนะครับ อยู่ที่นาผมก็มีนะครับ แจก ขโมย เอา <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นนะครับ อ่ะ เก็บไปกินพี่น้อง อ่ะ ทำบุญไป แต่ว่าวันนี้พ่อนะครับ เห็นไหมพ่อ นี่ครับ ดอกสวยๆ เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ดอกอ่อนๆ พี่น้อง ลวกกินกับป่นกับแจ่ว ไว้ถ้าผัด ไว้ถ้าต้ม ไว้ถ้านึ่ง ไว้ถ้าสารพัดสารเพพี่น้อง กินกับแจ่วแซ่บสุดยอดเด้อพี่น้องเนาะนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะ ขออนุญาตเด้อนะครับ นี่เห็นไหม สวยมากเลยนะครับ เนี่ย สุดยอดจริงๆ นะครับ ไร่เงินแสน หนึ่งไร่ 100,000 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ